ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ขุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแ,แ,แชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแม่ด,ะะด้วยนะคะคนทุกคนทุกคนแม่จะพาไปส่องสตอรี่น้องรำยายอัปเดตวันนี้เลยวันที่24นะคะทุกคนแต่เป็นคลิปเก่าที่น้องไปเที่ยวเมื่อวานหรือวันก่อนนะคะทุกคนนะน่าสนุกมากโอ้คลิปเก่าแต่ก็เราก็ฟินอยู่นะเอาไปดูไปดูทุกคนแบบสนุกมากๆเลยค่ะ lòyòy nhạc game lòyòy nhạc game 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 พอแล้วพอละกลัวกลัวแล้วกระปีน่าเรื่องแล้วโอ้พี่เจย์อยากทำเสียงหมดแรงไม่อมไม่อช่วยกันนะย้ายยกขาหนอก็โอเค มใหญ่ลอชอดีคนตาทิปเกือบโอ้ยมีหคนตามีใครบ้างครับที่ยังไม่ได้หันหลังถ่ายวีดีโอทน่ยงยัง